ตรงนี้ก็ได้มากไม่มีใครเลย
เฮียหนูสวยปะ
โอ้โหแซ่บสุดๆน้องสาว
เนี่ยหมายเลขเก้าสิบเก้าพร้อมรับงานค่ะป้าป้าขอตะกร้าหน่อย
ไม่ใช่ อ่าอ่าอ่า ไหนมีเรื่องอะไร
คุยตรงเนี้ยเชื่อป่ะเดี๋ยวมันก็มีคนเดินมาทักทัก
เอ้ยไม่ทำไม่มีหรอก
เออ
กี่โมงแล้วอ่ะ
เมื่อวานนี้ไอ้สองทะเลาะกับลูกทำลูกร้องไห้
ครับ อ้าว ใช่เหรอ
คือช่วงเนี้ยช่วงหลังๆมาเนี้ยไอ้พองพองอ่ะมันเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆไปเฮีย
พฤติกรรมอะไร
เริ่มแบบ เริ่มก้าวร้าวขึ้น เออแต่ก็เข้าใจว่าเขาก็โตขึ้นน่ะแหละแต่ว่ามี หนักกว่านั้นคือ เราบอกไว้ว่าไม่ให้น้องให้เบอร์ผู้ชายคนที่เราไม่ได้อนุญาตใช่ไหม
ครับ
น้องก็เลยขอเบอร์ผู้ชายแทน
ก็สุดยอดนี่ ก็ไม่ผิด ถูกไหมล่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ผิดเอา ถูกไหมมันผิดตรงไหนเนี่ย
ไปก็ไปพีแต่มัน น้องว่ามันก็ยังเร็วไปมันยังไม่ถึงเวลานะเลย
อืมได้แม่มาเต็ม <laughs>
เดี๋ยวของหนูอ่ะ
เอออันนี้เรื่องจริง
เหมือนหนูเลยเหรอหนูไม่ไม่เหมือนถ้าเป็นหนูอะหนูต้องแถมตังค์ให้เขาด้วยเพราะหนูได้เบอร์
ไม่เอาแก้เกมด้วยโคตรเฟี้ยว จริงแก้เกมดีอะก็ตอบอ่ะถูกละเราไม่ได้สั่งเออไม่ก็เฟี้ยวจริงว่ะ
แล้วแบบมันเป็นมันไปทักผู้ชายทั้งผับเลยว่าชื่ออะไรชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไปเจอไอ้ขาหมูมันก็บอกว่าอุ๊ยชื่อพี่น่ากินเนาะ
โอ้โห
อร่อยไหมหนูกินได้หรือเปล่า
โอ้โหสุดยอด
เออแล้วแบบไอ้ขาหมูมันมาเล่าให้ฟังอะหนูแบบกุมหมับเลยอะแต่หนูก็ไม่ได้ดุอะไรลูกนะเมื่อวานก็แบบแอบแอบให้พี่โชว์ลองคุยลองถามดูว่าเขาอยากมีแฟนไหม
เหี้ย อ่า
คือสรุปแล้วเขาอะยังไม่เข้าใจการมีแฟนยังไม่เข้าใจคำว่าแฟน
อ๋อ
เขายังไม่ได้อยากมีแต่เขาอาจจะยังแบบ เหมือนเขากำลังสับสนอะว่า เออก็คือ แบบเห็นทุกคนแบบมีแฟนอยู่กันเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สับสนสับสนงงๆแต่เขาก็บอกว่าเขา ไม่ได้อยากมีไม่มันต้องมันจำเป็นต้องมีหรอ แต่นั้น เขาก็สับสนอยู่แล้วนะอีสองมันไม่เพิ่มความสับสนให้ลูกจ้ะ
อ่า ทำไมอ่ะ
ยายรู้ปะเนี่ยสองเลิกกับเบกแล้ว
ใช่หรอ
เออ
เออรู้แล้ว
ไอสองมีคนอื่นเราเบกจับได้
โอ้โห โอ้โห
แล้วเบกก็ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วแต่ว่าสองกับผู้หญิงคนนั้นยังคุยกันต่อเบกก็เลยเลิก
อืมสุดตีนว่ะ
แล้วเมื่อวานนี้
หึ
มันบอกพองพองว่า ไปนอนแล้วตอนตีสี่
เอา
แล้วตีห้า หนูยังเจอมันมันยังอยู่
อ้า ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ครับ ไม่พี่จ้างใครอ่ะ
โทษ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 แต่ค้าง
อ๋อนาโน่เหรอใช่ป่ะ
แนนโนแนนโน
เป็นยังใส่สักครู่ด้วย
อ๋อ เสื้อ เสื้อคูเสื้อคูกูเหลือเชื่อเลยเสื้อคูไอ้สักอะไรน้องกูหายจากโรคซึมเศร้าไวเลยทีเนี้ย
<laughs> นี่ดังน่ะขอมีอะไรมาเติมเต็มชีวิตเป็นโอเคเปล่า
เมื่อก่อนในตีไม่เจอหลายวันน้องชาย
อืม
จ้ากลับมาแล้ว
เอาไปไหนมา
ว้า
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอาแล้วไปไหนมาอ๋อไปนู่นมาเหรอ
อะไรนะครับ
เอาไปเที่ยวกันมาเหรอ
ใช่เออ ไปดูนะหอยอ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่หอย
ฮัลโหลอุ้ยทำไมต้องตะโกนด้วย
แซ่บมากปะ
ธรรมดาหมอนวด
อ่าโทษที อ่า
คืนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
ตกใจหมด ทำอะไรอยู่
ใช่
ไม่เราทำอะไรในห้อง
ครับ
เออไม่ทำอะไรครับเห็น
ผ่าตัด
ฮะ
ตอนแรกทิ้งข้อความไว้แล้วไม่ได้พิมพ์ไปก็เลยพิมพ์มาถามก่อน
แล้วเราทำอะไรในห้องผ่าตัด
ทำเลยในห้องผ่าตัด
จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
เมื่อคืนเนี่ยเราทำอะไรในห้องผ่าตัด
กระทืบไปสอง
ฝันดีฮะ
จะฮะ
อ้าว ก็โทรจะไปแล้วไงอยู่ไหนอะเราอยู่ไหนอะ
อ๋อ ฮะเราเราลองขุดเหมืองอยู่
ทำอะไรอยู่ กับใครอะ
กับเพื่อนกับพี่ไปกินกับคนในแก๊งอะ
พี่
อ๋อโอเคครับสู้ๆไว้เจอคุณ
จ๋า
ไว้เก็บเก็บคำว่าสู้ๆไว้บอกตัวเองนะครับ
โทษทีผมไม่เคยเศร้า
อ๋อเหรอ
จ้า
สู้ๆครับคิดถึงนะ
จะให้ของพี่
<laughs> จ้าไปเจอกันนะ
จ้าไว้ครับครับ
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ดูข้อความ แป๊บนึงกำลังส่ง
โอ้ย ปวดหัวอ่ะ
โคตรเสียเชิงเลยไอ้เหี้ย
ลูกกูเนี่ยลูกกูหรือเปล่าฮะ
ไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะว่าลูกกู
เสียคนเลยอ่ะโทนี่เอ้ย
อืมแต่
ไอ้เหี้ย
ลูกกูเหรอไอ้แจ๊ค
อืมถือว่าเคารพ
เสียคนเลยอ่ะไอ้เหี้ยโทนี่เอ้ย
พี่สอง
ถือว่าเคารพ
พี่สองไปแล้ว
อืม เฮ้ย
สิ่งที่ดูความน่ากลัวก็หายไปไหนหมดอ่ะ
มันไม่เคยน่ากลัวอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นซะน้องกูเสียคนเลย
อันนั้น ไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ว่ายของมันเองนั่งของมันเอง
ยิงกันตรงนี้แม่งเนื้อคู่กันชัด
อ่ะ
นั่นหนูหนูแดงหนู
ต่อ
ก็คือ
ไปคุยที่อื่นไหมหรือคุยตรงนี้
หนูบอกแล้วคุยตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มีคนมา
ๆเอ้ย
ไอ้แวนเดี๋ยวพี่มาครับนึง
ไปไหนพี่
คุยต่อเรื่องไวรัสเลยเดี๋ยวพี่คุยทราบแป๊บนึง
อะไรแบบ ไอ้แวนมึงเห็นยังวะ
เอาวีซ่าไปไหนกัน
เห็นอะไรพี่
เหี้ย
ไปต่อยมวยต่อ
อ๋อ
อ่ะต่อได้เลยนะครับขึ้นตึกนี้ต่อ
ก็พอตีห้า
ครับ
มันมานอนเตียงแล้วช่วงนั้นหนู
อ่า
หนูแบ่งแก๊งกับหมอตีกันอยู่หนูก็อะไรวะ ทำไมมันยังไม่ไปนอนเนี่ยบอกลูกไปนอนแล้วหนูก็เลยบอกลูกว่า พองพองก็ยังอยู่หนูบอกเอ้ยพองพองป๊าป๊าเรายังไม่ได้ไปนอนนะ เออแล้วน้องก็ โทรไปถามว่าทำไมป๊าป๊านอนปลอม
อ่านอนปลอมโกหกโกหกเชื่อ
<laughs> ใช่น้องบอกนอนปลอม
อ่านอนปลอม เออเออ
แล้วเขาก็ น้องก็บอกให้ป๊าป๊ามาหาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนว่าแบบโกหกทำไม
อ่า
แล้วก็คุยไปคุยมา เขาก็ทะเลาะกัน
อ่าฮะ
เพราะว่าน้องบอกให้สองมาหาแล้วสองมาหา
อืม
สองก็ไม่บอกว่าสองแบบโกหกทำไมหรืออะไรแต่สองดันไปบอกน้องว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ ว่า
สองอ่ะไม่ได้คบกับป้าเบกแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วป้าป้าป๋าไม่ได้คบกับป้าเบกแล้วนะแล้วป้าป๋าก็เออ
อ่า
มีคนใหม่แล้ว
อ่าฮะ
ป้าป๋ามีแฟนใหม่คนเนี้ยเขาดีมากเลย
อ่าฮะ
พอพอเกลพอต้องชอบเขาเราก็จะพาลูกไปเจอแล้วเฮียเข้าใจน้องป้าว่า กว่าน้องจะทำใจอ่ะยอมรับเรื่องเบคได้อ่ะ แม่งก็ใช้เวลาแล้วนะเว้ย
ครับ
อยู่ดีๆเสือกมีคนใหม่เข้ามาแล้วน้องมันก็มีแต่คำถามว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมป๊าป๊าต้องแบบ ไปทำแบบนั้นกับป้าเบคแล้วทำไมป๊าป๊าต้องมีคนใหม่
อืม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 
เออแบบเราก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมป๊าป๊าทำแบบเนี้ย
เขาเขาก็ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรถูกไหม
ใช่แต่เขาก็ยิ่งไม่เข้าใจไปใหญ่ว่าที่ป๊าป๊าเขาทำอ่ะมันใช่ความรักหรอ แล้วเขาก็ยิ่งเข้าใจว่าเออเหมือนแบบเหมือนเขาก็จับต้นชนปลายได้ว่าเออป๊าป๊าบอกเขาว่าไปนอนแล้วนอนปลอม แต่ไปน่าจะไปอยู่กับผู้หญิงแล้วก็แบบเหมือนหลอกเขา
อืม อืมอืมอืม
น่ะเขาก็เหมือนแบบ
แล้วทะเลาะกันแล้วคืนแล้วเป็นไงบ้างตีกันหรือยัง
เสียใจ น่าจะยังไม่ดีเพราะว่าเมื่อวานพองพองร้องไห้หนักแบบหนักมาก
อ๋อ อ่าน้องร้องไห้ด้วยเหรอเนี่ย
หนักมาก
น้องพิมพ์ข้อความมาหาอยู่ ว่า
บอกว่าอะไร
ไม่ได้เจอเลยคิดถึงนะครับพี่อะไร ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพาน้องไปสนเล่นไง
อ่า ไม่หนูไม่ได้ห่วงหรอกหนูว่าจริงๆอ่ะหนูก็ตั้งแต่หนูรู้ว่าเออมันมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่
ก็
เออไม่ให้เบอร์ผู้ชายแล้วขอเบอร์ผู้ชายแทนหนูก็ว่าจะปล่อยมันปล่อยมาแล้วแหละ
อืมอืมอืม อืมเออ
มันเริ่มจะรู้มากแล้ว
แก้เกมเก่ง
เออหนูก็ว่าจะปล่อยปล่อยแล้วแหละ
อ๋อ อืม
แต่ไอไอเรื่องเนี้ยที่เขาไม่เข้าใจตรงเนี้ย
ครับ
ก็ น้องก็เลยพาเขาไปคุยกับเบคมาเบคก็บอกว่า เออป้าเบคอะไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พองพองอะไม่ต้องคิดมากพองพองก็ยิ่งคุยกับเบคเสร็จก็ยิ่งร้องไห้อะ
อืมอืมอืม
อืมแต่เราก็คุยกับเขาไปว่าเราเราเลือกไม่ได้ ตอนเราเกิดเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะให้คนไหนเป็นพ่อเป็นแม่อะ
ถูกต้อง
แต่ หนูนึกถึง อย่างหนึ่งหนูไม่เข้าใจว่าสองมันมีไอดอลมาจากใครเว้ยแต่ว่าหนูนึกถึงเฮียตอนหนึ่งว่า ถ้าเป็นเฮียระหว่างครอบครัวกับคนรักอะ เฮียแม่งจะเลือกครอบครัวก่อนเสมอทุกครั้ง
อืมใช่
เฮียก็เลยเหมือนคนโดนคำสาปอยู่ทุกวันเนี้ย
ปากดี
<laughs> เหมือนตอนนั้นอะจำได้ว่าที่เฮียเคยคุยกับน้องหนูอะ
ครับ
ชื่อเมจิอะ
อ่าฮะ
แล้วไอ้เมจิมันนั้นไปว่ายูนะ
ใช่
กับฮานะ
จ้า
ทั้งทที่เฮียกับเมจิแบบไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลยแต่เขามาว่าฮานะอยู่นะ เฮียก็เลิกคุยเลย
ใช่ ใช่
เออมันชัดเจนมากว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะถ้ามันมีปัญหากับคนในครอบครัวเฮียแม่งตัดทิ้ง
ถูกต้องมันก็เลยเป็นคำศัพท์อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ชีวิต แต่ก็อย่างนี้ก็
หรือว่าเฮียอาจจะต้องล้างคำสาปด้วยการคบกับเฮียเฉินแทน
อ๋อสรุปสรุปเช่ากันเองเหรอ
ใช่ล่าสุดก็ได้กันเอง
เออแล้วก็ไม่ต้องย้ายประเทศด้วยเนาะเพราะย้ายไปไหนก็มาไปไหนด้วยกันอยู่ดี
ใช่
เออว่ะทำไมคิดไม่ได้วะ
เออ
ทุย แต่อย่างนี้มันก็ถ้าสมมติพูดถึงความรักมันก็ไม่ได้ดีนะอันนี้พูดจริงนะเรื่องเจอยิ่งเจอเรื่องที่ล่าสุดที่แม่ง
สรุปเลิกกับคุณมิลินแล้ว
เออ ใช่เรื่องกับมิลินแล้วนะ
ทำไมอะเฮียเห็นแบบมาดีๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่
อืม ก็ มัน ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะคือเขาอยู่ดีเขาก็บอกว่าเลิกกันเถอะ อืม ไม่อยากถามหาสาเหตุว่ะ เลิกก็คือเลิกอ่ะ มันก็เลยเป็นคำสาปไง
เราไม่อยากรู้ปัญหาหรอ
มัน ไม่ได้ไม่อยากรู้ปัญหาหรอกอยากจะรู้นะอยากจะทำให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นอยากจะให้แก้อะแต่ถ้าสมมติ เขาเลือกที่จะปล่อยมือตั้งแต่แรกอะมัน ก็ไม่รู้ว่าจะหาทางแก้ไปทำไมบ้างวะ ถูกปะล่ะถ้าเขาเอาเรื่องปัญหานั้นเอามาคุยอะ
อืม
มันก็อาจจะได้จับมือแล้วไปด้วยกันต่อปะ มันก็แค่นั้นเอง
ได้หอมมองว่าปัญหามันต้องช่วยกันแก้มันไม่ใช่แบบ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องที่จะเก็บปัญหาไว้คนเดียวเราตัดใครทิ้งอ่ะ
อืม คำว่าบอกเลิกมันสำคัญมากเลยนะสำหรับแฟนเราความรู้สึกแฟน ถูกปะล่ะ
ใช่
ใช่แต่ช่างมันเถอะเรื่องเฮียปล่อยไปเถอะแล้วเรื่องพองๆอ่ะก็เดี๋ยวให้น้องอ่ะโตแล้วก็เรียนรู้ไปเองแต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกแล้วกัน
ถ้ามีอะไรให้ช่วยอ่ะเอาจริงหอมไม่ค่อยอยากด่ายสองอ่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ยมันแบบ มันก็กลัวหอมจะแย่แล้วเอาจริงๆนะเวลาหอมด่ามันอ่ะแม่งเหมือนมีลูกสองคนเลยอ่ะเหมือนมีพองพองแล้วก็เหมือนอีสองเป็นลูกอีกตัวนึงไงเฮีย
อืม <laughs> อืมก็ไม่อยากดื้อไง ไม่อยากโดนระเดือไงมันเจ็บ
โอ้ มันเจอหน้าหนูนะมันแบบแอบหลังล้อรถมันคิดว่าตัวมันเล็กมากมั้งตัวแม่งก็ใหญ่แก้มแม่งก็บานออกมาข้างรถมันกล้าที่จะแอบหนูอ่ะ
<laughs> นะ ถ้าแอบหนูแอบนัวดีกว่าเหรอมันหนูอะ
อืม
ที่นัวกันมาน่ะ
ไม่แต่ว่าหนูถามลูกนะว่า ท้องพอง
ครับ
เออหนูสับสนของป๊าป๊าแล้วของฝั่งมาม่าหนูเคยแบบหนูเคยสับสนบ้างไหม ไม่เพราะมาม่าไม่มีใครเลยไม่มีสิมาม่าเก็บงานเนียน
<laughs>
<laughs> จะมีได้ยังไงป๊าป๊าซื้อเด็กเอาอย่างเดียว
โอ้
<laughs> แต่ตอนซื้อหนูก็ไม่อยู่ไงลูก
<laughs> ก็ไม่แปลกที่พองพองจะร้าย ก็ดูแม่สิว่าเป็นไง
ไม่ ทำไมเขาไม่แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะเฮียคิดว่าแบบ
เอาฝันดีนะไปจะไปนอน
คิดว่ามันจะจบที่คนนี้ปะหนูว่าไม่จบอ่ะแล้วลูกหนูต้องมาจดจำรู้จักผู้หญิงทุกคนของป๊าป๊าอย่างเงี้ยหรอ
อืมไม่จบที่คนนี้หรอก
ไอ้พองพองมันก็ยังไม่ได้โตแบบฮานะยูนะนะ
แต่มันก็อาจจะจบที่คนนี้ก็ได้มันก็อยู่ที่มันอยู่ที่จังหวะแล้วอยู่ที่ตัวมันเองด้วย
แต่พูดถึงแบบ มันก็เห่อช่วงแรกๆเท่านั้นแหละ
<laughs>
มันนะเหมือนก็เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ขี้เหงาเห่อแรกๆสักพักเดี๋ยวมันก็เบื่อพอมันเบื่อมันก็ไปต่อคนใหม่พอมันเจอคนใหม่มันก็บอกว่าคนนี้ใช่จริงๆแล้วมันก็หาทางเทคนเก่า ก็เป็นแบบนี้ลูปเดิมๆอ่ะไม่รู้มันเอาไอดอลจากไหนมาเฮียเฉินก็ไม่เป็นเฮียโทนี่ก็ไม่เป็น พี่เกียร์เหรอวะ
ไม่รู้
โอ้
เราถามเอา
คิงคองแน่ๆเลย
<laughs> เอ้ย
แล้วคือ ไม่แล้วเนี่ยมันมันยังไม่เคลียร์กับลูกเลยแล้วถ้าเฮียเจอน้องเฮียช่วยคุยกับน้องหน่อยได้ไหม
ได้เลยไม่ต้องห่วงถ้าเจอ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้เจอน่าจะเจอมันลืน
ไม่เราจะคุยยังไงให้เขาเข้าใจจริงๆเขายังไม่เข้าใจหรอกก็ได้แต่ปลอบโอ้ยเมื่อวานร้องไห้นะขี้มูกนี่ไหลพราก
ใช่เหรอ
เสื้อหนูเลอะไปหมดเลย
<laughs> น่าสงสารแฮะ
อุ้ยร้องจริงร้องเป็นชั่วโมงเลยอะ
อืมน่าสงสาร ไว้เดี๋ยวช่วยเลี้ยงพอพองอ่ะเดี๋ยวช่วยดูแลไม่ต้องห่วง
เลี้ยงมาไงก็ได้อย่าเลี้ยงให้มันเป็นแบบหนูนะ
โห
หนูนี่เฮียก็เลี้ยงมานะเฮียจำได้หรือเปล่า
โอ้ยากเลยพอเราพูดเรื่องพองพอง ไม่ให้แบบว่าไม่ให้เบอร์ผู้ชายแต่ขอเบอร์ผู้ชายแทนแสบสุดดูก็รู้
เราไม่บอกด้วยนะตอนหนูถามว่า พองพองเมื่อวานหนูขอเบอร์ผู้ชายเหรอลูก อ่ะหนูขอไปแค่คนเดียวนะเขาคือพี่อาเธอร์
อ๋อเธอ
บอกว่าขอขอไปแค่คนเดียวแล้วไอ้ตัวที่พองพองขอเบอร์มันนอนเตียงอยู่มันก็เลยบอกว่าพองพองลืมคนหน้าผับหรือเปล่า
โอ้
ไอ้พองพองทำไงรู้ไหม
โห ว่า
มันเดินมันเดินอย่างนี้มันเดินอย่างนี้ เดินเข้าไปจ้องหน้าเขาที่หน้าเตียงบอกว่าพี่ฟ้องอะไรมาม่าหนูอะ
<laughs>
โคตรแสบเลย
เออเออเออ
มันก็บอกว่ามาม่าเขาฟ้องอะไรมาม่า
ดูดูดูดิ
โอ้ อยู่ดีๆเลือดแม่มันก็พุ่งกระฉูดหรือว่ามันมันเริ่มจะเกลียดป๊าป๊าเลือดแม่ก็เลยแรงขึ้นเปล่าวะ
<laughs> เธอทีถือว่าทีก็ให้รู้รสชาติบ้างเป็นไง
เฮียไปไปดูเด็กไอ้สองกันไหมหนูอยากเห็นเหมือนกัน เออแล้วน้องก็ถามว่า
เอาไปดูกันอื่นไหมว่าเด็กกันต่องตอนนี้ชื่ออะไรอะ
ซัมเมอร์
เดี๋ยวไว้เจอก็เจอมั้งน้องถามว่าอะไร
ไม่แล้ว คือเหมือนพองพองถามมาประโยคนึงบอกว่า ป๊าป๊าบอกว่าเขาเป็นคนดีแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าเขาอะเป็นคนดี
เออแต่แต่ยากเลย
หนูก็เลยพูดไปแค่คำเดียวว่า สำหรับมาม่า มันไม่มีใครแบบดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคนมันก็มีข้อเสียข้อผิดพลาดหมดแหละ แต่ว่าคนที่ดีอ่ะเขาจะไม่เข้าไปแทรกกลางความสัมพันธ์ของใคร
ใช่ เช็ดแค่ คมอะ
หนูบอกแค่นั้นแหละแล้วลูกก็แบบ ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกไอ้สัส
อ๋อเออ
เออ
โอ้แต่เรื่องความรักต้องให้เรียนรู้เองอธิบายไม่ถูกหรอก ถูกปะล่ะ
เฮียจะต้องไปต่อยละปะ ไปไปวีซ่าประเทศไหนเนี่ย
อ่ะขึ้นมาก่อนจะไปล็อกน่ะ
อ๋อ
ว่างๆเฉยๆช่วงนี้ว่างๆเลยอะ พอโดนบอกเลิกก็ว่างเลยอะ
ไม่ว่างหรอกเดี๋ยวหนูเอาลูกมาให้เลี้ยงเลี้ยงหลานเสร็จแล้วก็หนูฝากเลี้ยงแม่ด้วยได้ไหม
<laughs> แม่ไม่ต้องให้เลี้ยงอะดิแม่ไปเลี้ยงผู้ชายดิ
ไม่ไม่ใช่หนูนะแม่หนูเนี่ย แม่แวมอ่ะ
ใครนะ โอ้โหคุยกันยากแต่ก็เจอกันได้ไม่ใช่ปัญหา
พอเหอะอย่าไปพูดถึง
อุ้ยยืนยังกับบอยแบนด์
เอ้ย เอ้ยเจอกัน พี่จักรไปแล้วเจอกันพี่
บายบายครับ
กันค่ะเฮียงัวนะ
เจอกันครับ จ้า
ไปไหนอะโทนี่ออกประเทศหรือว่าอะไร
งัว
ไปอันล็อก
ฮะ
ไปอีกประเทศหนึ่งเดี๋ยวมา
อ๋อโอเค
เขาน่าจะแอดให้แล้วล่ะ
เออ อุ้ย